สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 15 ใช่ไหมคะ แล้วเป็นเวลาที่เที่ยงนะคะ อยากทานกาแฟอีกหนึ่งรอบนะคะ กาแฟนางบีสามารถทาน 1-2 ซองได้เลยนะคะ เมื่อเช้าครูยุ้ยทานไปแล้วนะคะ ตอนนี้ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะครูยุ้ยก็อยากกินอะไรร้อนๆนะคะ ช่วงใกล้ที่จะเป็นรอบเดือนนะคะ เราก็มาเติมความสดชื่นด้วยกาแฟอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นรอบบ่ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจนะคะ ก็ใครที่สนใจกาแฟนางบีก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ราคา 250 บาท 1 ห่อมี 10 ซองเท่านั้นนะคะ โกโก้ราคา 290 บาทนะคะ มี 10 ซองค่ะ การทานก็จะชงร้อนชงเย็นก็ได้นะคะ โกโก้ส่วนกาแฟนะคะครูยุ้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะทานด้วยน้ำอุ่นๆนะคะ ดื่มแล้วสดชื่นมากๆ หอมคาปูชิโน่สุดๆเลยค่ะ